สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องวีดับน้องเดฟแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็จะ มาทำข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมูมีอะไรบ้างครับ
มีข้าว มีกระเทียม มีหมู แล้วก็มี
หอมหอมซอย
ผักชี
เอาเลย ขั้นตอนครับ ต่อไปครับ
เปิดแก๊ส รอน้ำเดือดนะครับ ก็
ก็
ระหว่างที่รอน้ำเดือดก็
ใส่
ใส่กระเทียมเลยครับ
ใส่กระเทียมนะคะ
มาปรุงรสนะครับ ก็จะใส่เกลือประมาณนี้
ใส่เกลือนะคะ มีอะไรต่อไปครับ
ซอส
ซอสก็เหยาะลงไปเลยครับ
ภูเขาทอง
ครับผม ก็จะเหยาะซอสลงไปนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำตาลด้วยนะครับ
ใส่น้ำตาลนิดนึง
เพื่อความกลมกล่อม นะครับ
น้องเรียกน่าจะใส่ประมาณนี้
ไหนครับ น้องเล็บชอบประมาณนี้นะคะ
เพราะว่ามันจะหวานมากถ้าใส่มากก็
ครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ก็ตั้งหม้อไว้ให้มันเดือดนะคะ ระหว่างนี้ก็
สับหมู
น้องเล็บจะสับหมูนะคะ อืม น้องเล็บสับหมู น้องเล็บเคยสับไหมครับ
เออ
สับดีๆนะครับ อย่าให้มีดถูกมือนะครับ อย่าให้มีดโดนมือนะครับ แล้วก็น้องเล็บจะสับหมูนะคะ พริกครับ สับเรื่อยๆครับให้มันละเอียดเลย
เราจะพลิกกลับด้านสับนะครับพลิกไปมาพลิกไปมา น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วก็
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่รสดีนะครับลืมใส่ประมาณนี้นะครับ
ตามด้วย
ตามด้วยข้าว เออเออเออ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวมันหอนมันละล่นแล้วเนาะ
<laughs> ลืม
แล้วก็คนนะคะ
แล้วก็รออีก
เดี๋ยวให้น้ำมันเดือด
รอให้น้ำมันเดือด
แล้วก็จะใส่
หมูสับ
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวขลดหน่อยก่อน เผื่อมันจะมีกลมกล่อม ครับก็ใส่หมูนะครับ
คนนะครับให้หมูมัน ละลายนะครับ หมูมันจะได้ไม่จับ
ก้อนกัน
เป็นก้อนนะครับต้องคนนะครับ
ครับก็คนให้หมูมันแบบว่าละลายแล้วนะครับ
ละลา
แตก
ย
เป็นเนื้อ ไม่ใช่เนื้อเดียวกันให้มันแบบว่าไม่ไปจับเป็นก้อน
ก็จะให้ ให้เป็นพอดีคำนะคะ
ครับ
ก็รอนะคะ
รอ
รอให้หมูสุกนะคะ
ครับก็วันนี้ก็อากาศสิบสององศานะครับ
หนาวไหมครับ
ไม่ค่อยหนาว
โอ้โหไม่ค่อยหนาวไม่เชื่อนะคะว่าไม่ค่อยหนาวนะคะ โอ้เมนูนี้น้องเล็บทำมากี่ครั้งแล้วคะข้าวต้ม
หลายครั้ง เยอะ
หลายครั้งนะคะเวลา
ประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบครั้งทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองยี่สิบ
โอ้โหทำเองยี่สิบนะ
วันนี้แม่ช่วยนะครับ
วันนี้แม่จะช่วยนะคะ
ก็อาจจะมากกว่ายี่สิบครั้งได้ ทำตั้งแต่ป ห้าแล้วนะครับ
หิวไหมครับ
หิวมาก
หิวมากนะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะหิวมากแล้วน้องเดฟ
ครับก็
สุกแล้วนะคะตอนนี้
สุกแล้วนะครับ ก็จะปิดแก๊ส
ตักใส่ถ้วยนะคะ
ปิดแก๊สก่อน
ตักได้ไหมครับให้แม่ช่วยไหมครับ ย่อขึ้นไป ใส่ถ้วยใหญ่เลยนะคะ โอ้โหฝีมือน้องเดฟนะคะก็ จะให้ดูนะคะฝีมือน้องเดฟนะคะ อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่อะไรครับ
ผักชี
นี่นะคะก็เป็นข้าวต้มหมู สูตรน้องเดฟนะคะ มาทานด้วยกันกับน้องเดฟนะคะ
มาทานด้วยกันนะครับ นี่
เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ได้ชิม
เป็นเชฟนะคะ <laughs> ทำเองกินเอง นักเลงหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เนาะ
อร่อย
<laughs> อร่อย โอ้โหอร่อยรสชาติกลมกล่อมนะคะ
รสชาติกลมกล่อม
ก็ใครอยากทานฝีมือน้องเดฟนะคะ ก็มาได้นะคะ ที่ครัวสูงนะคะ จะให้น้องเดฟทำให้ทานนะคะ ทำได้ไหมครับ มันร้อนนะครับ
ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้นะคะ โอ้โห
ก็น้องเล็บก็จะชอบกินข้าวต้มมาก
ชอบกินข้าวต้มมากนะคะ
เพราะรสชาติมันอร่อย
เข้ากับบรรยากาศ
กลมกล่อมเข้ากับช่วงหน้าหนาว
เพราะว่ามันอุ่นใช่ไหมครับ
ครับมันอุ่น
กินเข้าไปแล้วมันก็จะได้ทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนะคะ ข้าวต้ม
ก็เป็นอาหารโรงพยาบาล
เช้าๆเนาะ <laughs> มีแหมนว่าไป อาหารที่ <laughs> นะคะ ข้าวต้มน้องเดฟนะคะ
ว่าเบิ่งถ้าให้น้องเดฟคิดถึงอาหารโรงพยาบาลก็ข้าวต้มนะครับ
น้องเดฟไปอะไรครับที่โรงพยาบาล
เอ่อ ไม่ได้ไปอะไร
แต่ทำไมทำไมคิดถึงอาหารโรงพยาบาลว่าเป็นข้าวต้มเหรอครับ
อ่า ก็เพื่อนบอก
เพื่อนบอก
สมัยเด็กๆ เห็นเขากินตลอดเลยข้าวต้ม
สมัย อ๋อ น้องเดฟก็กินตลอดไม่ใช่เหรอครับ
ไปโรงพยาบาลก็เห็น เห็นเขา
ไม่ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลก็กินตลอดไม่ใช่เหรอครับ
เอ่อ ครับ
เพราะว่าต้มกินตลอดนะคะ เพราะเมนูทำง่ายนะคะ น้องเดฟช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เมนูข้าวต้มนะคะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำให้แม่กินด้วยนะครับ
แม่ก็ต้องไปตักถ้วยใหม่
แม่ต้องไปตักถ้วยใหม่ โอ้โห
ครับสำหรับคลิปนี้ขอคงไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเดฟด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย